เมื่อเราเดินเข้าไปในวัดเก่าแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ หลายคนเงยหน้ามองพระประธาน บางคนมองจิตรกรรมฝาผนังที่ยังปรากฏให้เห็น แต่แทบไม่มีใครก้มลงมองพื้นใต้เท้าของตัวเอง ทั้งที่ในความเป็นจริง ใต้ชั้นปูนและพื้นไม้ของวัดเก่าเหล่านี้ อาจมีภาพวาดโบราณที่ซ่อนอยู่มานานหลายร้อยปี ไม่ใช่ภาพที่ถูกลืม แต่เป็นภาพที่ถูกทับ การค้นพบจิตรกรรมที่ซ่อนอยู่ไม่ได้เริ่มจากการขุดค้นแบบล่าสมบัติ แต่เริ่มจากงานบูรณะธรรมดา ในหลายวัดของเชียงใหม่ โดยเฉพาะวัดในเขตเมืองเก่าและวัดล้านนาโบราณ เมื่อมีการซ่อมแซมพื้น หรือรื้อชั้นปูนที่แตกร้าว นักโบราณคดีและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร กลับพบสี ลวดลาย และร่องรอยภาพปรากฏขึ้นใต้ชั้นวัสดุที่สร้างในยุคหลัง ภาพเหล่านี้ไม่ใช่รอยเปื้อน แต่เป็นจิตรกรรมที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ทั้งเส้น สี และโครงเรื่อง และบางชิ้นมีอายุย้อนกลับไปกว่า 200 ปี คำถามสำคัญคือ ทำไมคนในอดีตถึงทับภาพเหล่านี้ไว้ แทนที่จะลบหรือทำลาย คำตอบไม่ได้มีแค่เหตุผลเดียว นักประวัติศาสตร์ศิลป์อธิบายว่า การบูรณะวัดในอดีตมักเกิดขึ้นตามรสนิยมของยุคสมัย
เมื่อศิลปะแบบใหม่ได้รับความนิยม ภาพแบบเก่าอาจถูกมองว่าล้าสมัย ไม่งดงาม หรือไม่สอดคล้องกับความเชื่อใหม่ แทนที่จะลบ ผู้คนเลือกทับ เพราะการทับไม่ใช่การปฏิเสธอดีต แต่เป็นการต่อเติมปัจจุบันลงบนสิ่งที่มีอยู่แล้ว ในบางกรณี การทับยังเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนา เช่นการทำพื้นใหม่เพื่อรองรับพิธีกรรมที่เปลี่ยนไป จิตรกรรมที่ถูกซ่อนไม่ได้เป็นเพียงลวดลายตกแต่ง ภาพจำนวนมากเล่าเรื่องพิธีกรรม วิถีชีวิต และโครงสร้างสังคมในอดีต บางภาพแสดงขบวนแห่ บางภาพแสดงการทำบุญ บางภาพแสดงโลกทัศน์แบบล้านนาที่เชื่อมมนุษย์ สัตว์ ธรรมชาติ และจักรวาลเข้าด้วยกัน นักวิชาการใช้ภาพเหล่านี้เพื่อศึกษาว่าผู้คนในยุคนั้นเข้าใจโลกอย่างไร ให้คุณค่าอะไร และใช้ศาสนาเป็นศูนย์กลางชีวิตอย่างไร การนำภาพที่ซ่อนอยู่กลับมาไม่สามารถใช้การขุดหรือรื้อได้อย่างอิสระ เพราะทุกการกระทำอาจทำลายโครงสร้างเดิมของวัด นักโบราณคดีจึงพึ่งพาเทคโนโลยี เช่นการตรวจด้วยคลื่นไมโครเวฟ การสแกนเอ็กซเรย์ การวิเคราะห์สารเคมีของเม็ดสี เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เห็นรูปแบบของสีและลวดลายที่ซ่อนอยู่ โดยไม่ต้องเปิดพื้นทั้งหมด เหมือนการอ่านหนังสือผ่านหลายชั้นกระดาษ ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เรารู้ว่าวัดบางแห่งไม่ได้มีจิตรกรรมเพียงชั้นเดียว แต่มีชั้นเวลาซ้อนกันอยู่
เมื่อเรารู้ว่าภาพเหล่านี้มีอยู่ การยืนอยู่ในวัดจึงไม่เหมือนเดิม คุณไม่ได้ยืนอยู่แค่บนพื้นปูน แต่กำลังยืนอยู่บนประวัติศาสตร์หลายยุคที่ซ้อนทับกัน นักมนุษยวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า พื้นที่ที่มีความทรงจำสะสม พื้นที่ที่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่เป็นที่เก็บเรื่องราวของผู้คนที่เคยมีชีวิตศรัทธาและความหวัง หลายคนรายงานความรู้สึกคล้ายกันว่า เดินช้าลง เงียบลง ระมัดระวังมากขึ้น นักจิตวิทยาอธิบายว่า เมื่อมนุษย์รับรู้ว่าตนเองอยู่ในพื้นที่ที่มีอดีตเข้มข้น สมองจะปรับพฤติกรรมโดยอัตโนมัติเพื่อแสดงความเคารพ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะตระหนัก การค้นพบภาพซ่อนเร้นทำให้แนวคิดเรื่องการบูรณะวัดเปลี่ยนไปอย่างมาก จากเดิมที่เน้นความสวยงาม ปัจจุบันเน้นการรักษาทุกชั้นเวลา นักอนุรักษ์พยายามไม่ลบ ไม่ทับเพิ่ม และไม่เลือกยุคใดยุคหนึ่ง แต่รักษาให้วัดเป็นบันทึกที่ยังมีชีวิตอยู่ วัดไม่ใช่แค่สถานที่ไหว้พระ แต่เป็นเหมือนคลังข้อมูลของมนุษยชาติ ข้อมูลที่ไม่ได้เขียนด้วยตัวอักษร แต่เขียนด้วยสี พื้นผิว และการตัดสินใจของผู้คนในแต่ละยุค ครั้งหน้าที่คุณเดินเข้าไปในวัดเก่าในเชียงใหม่ ลองรับรู้ว่าภายใต้เท้าของคุณอาจมีภาพวาดที่ถูกซ่อนไว้ ไม่ใช่เพราะไร้ค่า แต่เพราะมันเคยมีความหมายมากพอ จนถูกเก็บรักษาไว้ แล้วคุณล่ะ เคยมองวัดในมุมนี้บ้างไหม